สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับหนูเล็กที่ช่องเดิมเลยนะคะ ช่องหนูเล็กรถมือสองนะวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์อยู่ที่สาขา2นะคะ เป็นซอยเสรีไทย 95 นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยรถเข้าใหม่นะคะ รถเข้าใหม่มาเป็นเทรลเลอร์เลยนะ ตอนนี้เรามารับรถเข้าใหม่อยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันเลยดีกว่าว่ารถเข้าใหม่นะคะ รอบนี้เนี่ยจะมีคันไหนกันนะคันแรกเลยนะสำหรับคันนี้เป็นตัว Vios นะคะสีขาวนะคันนี้สีขาวเป็นตัว 1.5 ตัว E นะคะแต่ตัวปีเนี่ยไม่มั่นใจน่าจะเป็นปี 2017 นะคะสีขาว Vios สีขาวมีเข้ามาแล้วนะคะ ตัว E ละ1นะคะคันที่2นะคะเป็นสีขาวเช่นกันนะสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปตัว G นะคะตัว G เลย เดี๋ยวเราดูภายในคันนี้ดีกว่า สำหรับภายในคันนี้นะเข้ามาใหม่เมื่อกี้ลงมาสดสดร้อนๆภายในเป็นสีดำนะคะคุมโทนดำแบบนี้นะเรื่องด้วยเป็นตัว G นะคะ ตัวเบาะหนังเนี่ยจะได้เป็นสีดำแบบนี้ไปเลยนะ ตัวเบาะหนังลักษณะเบาะอันนี้คือรถที่เพิ่งเข้ามายังไม่ได้มีการปรับสภาพแต่อย่างใดเลยนะ ให้ลูกค้าดูกันเรียวๆแบบนี้เลยว่ารถเข้ามาเนี่ยสภาพของเราเป๊ะตั้งแต่ยังไม่ได้มีการชมนะคะ ตัว G สิ่งที่ได้ไปนะคะ เบื้องต้นเลยได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะคะ สิ่งที่2นะคะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ อีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่จะได้ไปสำหรับคันนี้ได้เป็นหน้าจอด้วยนะนี่ สวยงามน่าใช้มากๆเลยแอร์ก็เป็นแอร์แบบออโต้ด้วยนะคะคันนี้ครบจบแล้วนะรถเก๋งขนาดเล็กแต่ออปชั่นฟังก์ชันนี่คือจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราชมกันก่อนใน2ตัวรถที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากปรับสภาพเรียบร้อยแล้วเนี่ยตัวรถจะออกเป็นแบบไหนนะคะถัดมาเลยนะคะถัดมา สำหรับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะคันนี้จะเป็นตัว E นะคะตัว E ตัว E จะเป็นตัวกลางนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาชแวบเข้าดูข้างในสักนิดนึงนะคะภายใน ถ้าเป็นตัวกลางของเขาเนี่ยก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ได้เป็นเบาะผ้าลายกราฟิกแบบนี้นะคะพวงมาลัยยังเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดาอยู่นะคะ ยังไม่ใช่มัลติฟังก์ชันนะคะ แต่ว่าโหมดเครื่องเสียงก็เล่นได้เป็นในส่วนของตัววิทยุนะคะ เครื่องเสียง MP3 เล่นได้ปกติเลย อันนี้ให้ดูสภาพนะคะให้ดูสภาพก่อนว่า รับรถเข้ามาสภาพเป็นแบบนี้นะคะ ถัดมาเลยนะคะ ถัดมาเลยเป็น Vios สีขาว รู้สึกว่ารอบนี้เนี่ยจะได้สีขาวเข้ามาหลายคันเลยทีเดียวนะคะ สีขาวเข้ามาหลายคันเลยนะ สำหรับคันนี้เป็นตัว E เช่นกันนะคะ ลูกค้าขาได้เซ็นเซอร์ด้านหลังมาด้วย อันนี้อาจจะต้องมีการเก็บสีด้านหลังก่อนนะ สีด้านหลังต้องมีการเก็บ แต่สิ่งหนึ่งที่ลูกค้าไว้วางใจได้เลยว่าสำหรับรถที่รับมานะคะ ไม่มีปรับโครงสร้างแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมๆไม่กลับสีนะคะ ตัวใหม่ไม่แท้ไม่มีกอใหม่นะคะ ถัดมานะคะ มาถึงในส่วนของตัว Altis กันบ้าง สำหรับ Altis นะคะก็มีเข้ามาหลายคันเลยนะแล้วครั้งนี้ก็สีแปลกตากันไปด้วยนะคะสำหรับครั้งนี้เนี่ยได้เป็น Altis ตัว 1.8e สีเทาดำนะคะ จะได้มา 2 คันนะ คันนี้เป็นตัว 1.6G นะคะ สีเทาดำเช่นกัน นี่สวยๆเลย ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนที่จะเอารถนำกลับไปเก็บที่สาขา1สำนักงานใหญ่นั่นเองนะคะ แล้วก็สีดำเราก็มีการนะคะ ตัว 1.8e สีดำเข้ามาแล้วนะคะ อีกคันหนึ่งสีขาวนะคะ ตัว 1.8e เช่นกัน สีขาว โอ้โห บอกเลยว่ารอบนี้คัดรถสวยคุณภาพเกรด A จริง ๆ นะคะ แล้วก็ตัวสีเนี่ยมีหลากหลายให้ลูกค้าเลือกกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่ชอบสีไหน ไม่ชอบสีบรอนซ์เรามีสีดำสีขาว สีเทาดำนะคะ มีให้ลูกค้าเลือกเลยนะ เยอะแยะมากมายนะคะนี่ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์ตรงซอย 95 นะคะ เดินทางสะดวกมากๆเลยนะ อยู่ติดริมถนนใหญ่ก่อนที่จะถึงโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะคะลูกค้า ด้านหน้านี้คือโรงพยาบาลเสรีรักษ์นะลูกค้าเลี้ยวซ้ายเข้ามาเจอโชว์รูมเพชรยนต์ที่นี่เลย นี่ก็คือขั้นตอนนะคะ การนำรถนะคะ กลับไปเก็บที่สำนักงานนะคะเบื้องต้นก็จะต้องนำไปเช็คนะคะ ตรวจ checklist เช็คสภาพรถก่อนว่ามีตรงไหนจุดไหนที่จะต้องชมนะคะ เพื่อที่จะให้พร้อมตั้งขายที่สุดนะคะ มาแล้วนะ โอ้โหดูดิคันนี้สวยงามมากเลยไฟ daytime ติดครบทุกดวงนะ สวยงามเลย บรรยากาศการนำรถกลับไปเก็บนะ ก็ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะเข้ามาดูรถมาชมรถด้วยตนเองนะคะ ติดต่อเข้ามาหาหนูเล็กได้เลยนะคะ เบอร์ 0933892888 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้หรือจะสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาก็ได้นะคะ สีดำสวยงามมีไฟ daytime เรียงกันสวยๆแบบนี้เลย มีเข้ามาอย่างละสีนะคะ มีเข้ามาอย่างละสีช้าไม่ได้เลยนะคะ ลูกค้ารถ คัดรถสวยคุณภาพเกรด A แบบนี้นะคะ ห้ามช้านะคะ ห้ามช้าเลยนะสำหรับวันนี้ลูกค้าท่านใดที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ของหนูเล็กนะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปของหนูเล็กสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ